สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมฮีโร่ไม่หมดเลยเกมออนอีกแล้วนะฮะโอเคอันนี้ก็อยู่ในระดับ MR 1920 กว่าๆนะครับผม ถึง 1860 นะครับโอเค อันนี้ก็เล่นแบบเรื่อยๆนะฮะก็คือแบบว่าเราก็จะมาดู วิเคราะห์อะไรประมาณนี้นะครับผมว่าเขาจะเล่นอะไรและเราจะเล่นอะไรนะอาจจะเป็นฮีโร่ที่ซ้ำนะครับผม ซ้ำกับที่เคยมีคลิปก่อนหน้านี้มานะครับผมเพื่อให้มันมีคลิปนะเราก็ต้องเล่นแบบนี้นะแต่บอกเลยว่ามันพอๆกันแน่นอนนะครับผม โอ้ยสกอร์ด็อกเตอร์นี่
Scout.
สวยอยู่นะครับผมเราต้องเล็งไปที่มัน
Rally.
โอเคทีมเขาก็อยู่ราว 1,800 กว่าๆนะโอ้สวยอยู่สวยอยู่ทีมเขาน่าจะเป็นงานหลายคน
Valkyrie.
โอเค
Artesia.
ขอกลางนะครับ โอ้โหไม่มีตัวจับเลยถ้าเกิดเราเล่นตัวจับ peb ไปเนี่ยจะโดนเข้ากลางได้ง่ายพอสมควรนะครับ
Rhapsody. Let's get it on. The Dark Lady. Midas. Pebbles.
โอเค ในเรื่องของการวอลนะครับผมก็ทีมเราก็ค่อนข้าง เสียเปรียบนะครับ
เออโอ้โหแรลลี่ลืมไม่ได้
พอสมควรเลยเสียเปรียบเยอะพอสมควรนะฮะในเรื่องของการวอลนะครับผมจังหวะการเข้าทำก็เสียเปรียบนะครับผม จังหวะการแก๊งก็ค่อนข้างเสียเปรียบอีกนะถ้าเกิดที่วัดสู้ๆได้เนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยนะครับผมไม่ว่าจะช่วง late game หรืออะไรนี้
I have come to
แต่กลางเกมนะครับไม่แน่นะผมบอกว่าไม่แน่นะวาคิลี่อาจจะเป็นจังหวะที่ wind walk นะฮะ90 90 อันหนึ่งครับผม แบบวาไคลี่อาจจะแบบ wind walk 5 ตัวแล้วก็ไป
ผมอยู่กับพี่ตัว
gank อะไรอย่างนี้นะฮะในช่วงของกลางเกม
ไม่กับพี่อยู่แล้ว
อาจจะทำให้เกมได้เปรียบในช่วงนั้นนะครับผมเอาลองดูนะฮะ
พี่เล่นกับตัวนั้นพี่ไม่บวกเนี่ยบวกศูนย์ก็ลบศูนย์
เกมเนี้ย น่า
ทุกเกมอ่ะ
เอาใช่เหรอพี่
เออเมื่อกี้บวกศูนย์
เอาผมนึกว่าบวก3ตอนแรกๆเห็น1917
19
I'm a stone's throw away.
โอเคให้ปล่อยให้เขาคุยกันไปนะฮะ
บวก3ได้0.3อ่ะ
เออแล้วบวก 0.5
กี่บวกกันกี่บวกกัน
โอเคเดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่ารับปั๊มงานนะครับผม
อีกนิดนึง
<laughs> รับปั๊มงานนะฮะหารายได้ซื้อเกมอื่นนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคนที่อยากให้ปั๊มก็ทักเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวก็จะให้ เบอร์โทรติดต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนั้นนะ สำหรับคนที่อยากปั๊มเนี่ยผมคนไม่อยากปั๊มก็ไม่เป็นไรนะครับผมราคาคุยกันได้ครับ โอเคประมาณนี้
Let's get it on.
ตอนเดินหวาดอะเดินมาทางนี้หน่อย
ตัวอะไรนะพี่
เนี่ยเดินอ้อมมาทางนี้เดี๋ยวมาปากหวาดตรงนี้มันก็เห็นตัวนะ
อ๋อนี่ ปักแน่นอนปักแน่นอน
ไม่ปัก
เอาแม่ง
โอเค
นี่
sup เป็นอาร์ทิเซียเนี่ยผมว่าผมชอบมากเลยนะมันเป็นตัวที่แบบ วอดีอ่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ damage นะครับผมอาร์ทิเซียเนี่ยมีเยอะพอสมควรนะแล้วก็
โอเค ไลท์สบายแล้วพี่
skill เขาเนี่ยเวลายิงไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ damage อย่างเดียวมัน slow ด้วยนะครับผมแล้วก็ทะลุสิ่งก่อสร้างทะลุนู่นทะลุนี่นะครับ
อะไร
มันก็จะมาวาด
ทะลุเยอะแยะ โอเคไปเจอเป็นลาลี่มากลาง ถามว่ายากที่จะฆ่าไหมโอ้โหอย่างยากครับผม ในเรื่องของความแข็งเนี่ยแรลลี่แม่งโคตรแข็งนะครับ
เฮ้ยไม่โดนเฉย
แล้วก็แม่งมี skill หนีแข็งแล้วมี
โคตรเหม็น
skill หนี มันก็ต้องฆ่ายากเป็นธรรมดาครับผม ที่เราต้องทำเนี่ยผมก็แค่ deny creep ลัด creep ให้ แม่นๆนะครับผมให้มากที่สุด
มันน่าจะไปวาดโลละ
อุ้ย เอาว่ะ เราจะไม่เดินไปเพื่อที่จะ deny creep ตรงนั้นนะมันอันตรายไป โอเคเราก็ใกล้จะได้ขวดละ ผมคิดว่าเราน่าจะได้ก่อนเขา
ไป วาดคีบ
ระวัง
มันวาดแถวนี้
อีกบอลตัว
โอเคเราก็ได้ขวดละ
อ๋อสวยอะ อะไรนะพี่ ผมแตกสาม
เออลากเลย
Bloodlust.
ซื้อวาร์ปให้หน่อยได้ป่ะเพื่อน
ไม่มีเงินอ่ะ
ขายกิ่งไม้ไปอันหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ไม่งั้นผมเวลห่างมากเลยนะ
นี่มีอะไรมีอะไร ใช่
One of your structures is under attack.
โอเคเขาต้องรับผิดชอบเนี่ยผมเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเราเนี่ย ถึงเขาบอกเราแล้วเราตายอ่ะ เราไม่มีเงินซื้อวาร์ปฮะก็ต้องให้เขาซื้ออยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเลนกลางเนี่ยเป็นเลนที่ต้องใช้เวลใช้อะไรพอสมควรนะโดนกดมากเนี่ยทำให้เกมเสียได้เลยนะครับผมหมายแบบว่าเกมนี้มันอยู่ในมือของเราแล้วก็
ต่อเรื่อง
carry นะครับผม
เดี๋ยวผมไป
ถ้าเกิดทีมไม่แจกนะทีมไม่แจกมันก็จะอยู่ในมือเรากับมือของ carry นะที่จะต้องพาเกมไปสู่ชัยชนะนะครับผมแต่ถ้าเกิดทีมแจกนะครับผมก็ มันก็ต้องอยู่ในมือทุกคนนะที่จะต้องช่วยกัน คนที่เล่นกลางหรือว่าเล่น carry เข้มๆนะครับผม
ไล่ได้
โอกาสชนะเนี่ยก็จะมีสูงมากกว่า
โดด
ใช่ครับ
คนที่ไปเล่นเลนอื่นนะครับ แต่ส่วนมากก็จะต้อง
ไม่รับ
ไม่ถึงอ่ะ
ฝึกกลางดีกว่านะครับเลนที่ผมว่าคิดว่าควรจะฝึกให้เข้มๆที่สุดผมว่าเลนกลางดีกว่านะ ควรมีแบบมีความสามารถไว้นะในการเล่นกลางนะครับสักนิดสักหน่อยก็ได้นะครับ
เอาฟาร์มเหลืออย่างนั้น
รอ skill มา โอเครู้สึกว่าเขาจะไม่มา
น่าจะหวาด
ว่านะ
เทปปิดแชร์ตัวผม น่าจะมีอ่ะเมื่อกี้ผมแกพลาดไป
โอเค ได้ โอเคการ gank เนี่ย ฮีโร่เราเล่นยากกว่านะครับผมแต่ทีมเราก็พอได้นะพอเล่นได้พอเล่นกันได้นะ แต่ตายแล้วชมได้แป๊บเดียวนี่ไปเลยอย่างเร็ว
ไอ้รัดหาย
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่อยู่เนี่ยเราต้องรีบหาเงินละ เป็นที่เวลากอบโกยนะครับผมต่อเลือดป้อมให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ลัดคลิปให้ได้เยอะที่สุดให้เร็วที่สุดนะฮะ เพื่อที่เขามาเนี่ยเราก็จะมี เลเวลนะครับผมที่แตกต่างกว่า เป๊ปเนี่ยต้องใช้ของในการ gank พอสมควรนะครับอย่าง PK หรือ boots อย่างน้อยก็ต้องมี boots นะฮะจะไป gank นะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ boots เนี่ยแล้วเราไป gank เนี่ย ก็ต้องได้ rune อ่ะได้ rune ดีๆพวก Wind Walk ห้าง2 double damage นะครับผมพวกนี้นะ ส่วนพวกนี้จะทำให้เราฆ่าได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะฆ่ายากหน่อย
นายไม่ได้
มันมาอีกแล้ว
ไอ้รัดเข้ากลาง
เดี๋ยวกลางเดี๋ยวไปวาด
Regeneration.
โอเคเดี๋ยวเราทำ Steam Boost ให้เร็วๆนะครับผม
อ่า
ถ้าเกิดเราได้ Steam Boost แล้วเนี่ยโอกาสที่เขาจะเข้ากลางแล้วพลาดเนี่ยมีเยอะนะ
เดินสู้ไปสู้ไปสู้ไป สู้ไป
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
โอเค combo โหดร้าย มาก
สวยงาม โหวิ่งมาตอนไหนเนี่ย
พี่มันแครี่สายดุ ฆ่าเป็น
stun เสร็จแล้วก็ไอ้นี่ต่อ รอดป่าวะเพื่อน
ไปอยู่อ่ะ เอาได้ป่ะได้ป่ะกันรี่ได้ เอาได้เอาได้
4 วิ
ไม่ทัน
มีโยน4 วิมา
โยนไปโยนไปโยนไป โยนผม
เฮ้ยหลบ
ผม
Silent but deadly.
ไม่เป็นไรอัพ skill 3มาเยอะ
เกือบไป
ทำมา 2
โอเค เราก็พอได้นะผมในเรื่องของการเงิน กลางตอนนี้นะ พอได้พอได้พอได้
มันไปตัวติดเวลสี่แล้ว
โซมันอยู่ อ้าวโซไม่ฟาร์มป่าเราเหรอ
โอเคโดนอีกแล้วนะครับโซเตล
โซไม่มาป่าเราอ่ะฟาร์มป่าเรา
ป้อมกลางก็จะแตกก็ได้
ปล่อยโอพีดี้เลย
คอมโบทีมผมเนี่ยเล่นดีนะครับผมแต่
เดี๋ยวผมไปเติมหวานนะความให้
มันต้องระวังนะต้องใจเย็นหน่อย
อยู่มา นี่พี่อย่างเดียวเดี๋ยวแบกเอง มันไม่ไหว
โอเค GPM เรา ดีนะน่าจะไม่เกิน13นาทีนะน่าจะได้ PK ถ้าเกิดไม่ตายนะหลังจากนี้
ระวังแรลลี่นะมันอยู่ไหนวะอยู่ไหน
ไม่น่าอยู่
เราเวล8เลยและรีเวล6เองนะครับ
เรียบร้อย
ถึงจะฆ่าได้แต่ก็ไม่มีทั้งเงินทั้งเวลนะ หรืออาจจะมีเงินนะแต่ก็คงไม่เท่าผม
เหลือเท่าไหร่เนี่ย ติด skill 3ทีเดียวก็ตาย
โอเคดูจากของเขาก็ จนพอสมควรนะครับผม จนอยู่
ตุ๊บปลาเลยกันที่ป่า
You do as your master commands, minion.
เดี๋ยวเราก็ warp มาฟาร์มต่อนะ กลับบ้านก่อนก็ได้นะครับผม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วก็ถอยๆนะครับผมเขาเวลาเขามารอเราแล้วเราฟาร์มแป๊บเดียวนะฮะเขาก็จะเอ้ยจังหวะมันไม่ได้สักทีนะไม่ฆ่าเราไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย จะทำให้เขาเสียเวลนะครับผมแล้วทำให้เขาไม่อยากจะมา gank อีกนะครับ เขาก็พยายามที่แบบว่า ฟาร์มฟาร์มแป๊บแป๊บนะฮะแล้วก็ถอยถอยนะครับ ผม
No goodies for you.
เพราะว่าอย่างไงเนี่ย เป้าหมายของเราก็ PK
เราฆ่าดิ
ถูกปะไม่เกิน10นาที
ไม่มีตัวมานะไม่มีตัวมา
ไม่เกิน13นาที เราก็พยายามทำเป้าไว้ โอ้โห
The hangman cries.
รัวๆด้านบนเนี่ย ถ้าเกิดด้านบนยังโดนอย่างนี้นี่ การที่เราจะแบกคนเดียวกับสเกลนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับ
One of your structures is under attack.
ตัวหลังตัวหลัง
หยุดแจกเลยได้ไหม เอาได้ป่ะครับ
โอ้ยดีเซฟ เฮ้ยโอ้โห มาจากไหน เรียบร้อย
เดี๋ยวเราได้ PK แล้วครับ
เซฟกับกูเว้ยช่วยกันแบก
แม็กได้ เกมนี้ APKY
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอเค เราทันทีนี้เราก็เลือกเลยนะครับผมว่าจะคิวเลนไหนนะฮะ ไฟรี่เอาอันติไว้สักหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับผมเลือกแปดครับ
รอดิรอดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาได้เอาได้ เอาเอา
ว่าหน่อยว่าช้า
ไม่เดินมาวะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้หมดไหมได้หมด
ดีแล้วนะฮะที่เขาสไลด์นี่ อะไรวะลับเชอรี่นะครับผม ตัวจริงตัวนี้นะคอมโบเดียวน่าจะตายอยู่
เฮ้ยเอาได้นะ หายหมด
Massacre!
โอเคเดี๋ยวเราก็ทำเกมไปเรื่อยนะครับผม ด้านบนเนี่ยเดี๋ยวดาร์กเนี่ยไม่น่าตายนะครับต้องมีคนหนึ่ง หรือไม่อ่ะเราต้องมีพวก wind walk หรือ double นะครับผมถึงจะไป combo เขาชุดเดียวตายนะครับ
โหพี่นายสอง
wind walk เนี่ยต้องต่อยทีนึงก่อนนะฮะแล้วก็ค่อย combo แล้วก็ต่อยอีกทีนะครับผมถึงจะตายเดี๋ยวดาร์ก
รอก็ได้รอก็ได้เดี๋ยว โหไม่ได้แล้วสาม เอ้า มันเห็นเนาะ
เดี๋ยวเป๊ปวิ่งมาโผล่
น่าจะมีหวาดกลางแม่น้ำ
เดี๋ยวผมแหลมให้เป๊ปรอ
ได้ได้ เอฟเป็นมารอครับ เฮ้ยพี่นายผมไม่ถึงนะ
โอเคเปลี่ยนเป็นสเต็งก่อนดีกว่า มันน่าจะซ้อนกลางมั้งแต่ไม่เป็นไรดันป้อมไป
ดันไปแล้วดันไปแล้ว
มีเสาวะ
มี
หน้าซ้อนกลางอ่ะ
งั้นดันเอาป้อมก่อนนะก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันก็ต้องเนี่ยแหละมาละ
ฝากวานหน่อย
หวาดมันนี่ไงเดี๋ยวแถวนี้มีหวาดฟ้านะพี่ เฮ้ยเพชรเปิดได้ป่ะเพชร
แป๊บนึงไม่ถึง เดินดูไปก่อน อย่าปิดโยน
โหพี่นายผมกดอยู่ไป
ไม่มีใครตายอ่ะทีมเรา
ไม่มีอ่ะ
เจ๋ว
วาบกลับนาดาเลย
บนรอเดี๋ยวผมไป โอเคตอนนี้เขาน่าจะเอ้ยเราน่าจะ combo เขา combo เดียวนะเขาเลือกเขาไม่เต็มนะครับผม ลองดู เดี๋ยวมางี้เดี๋ยวมา
Onslaught.
โอเคได้อยู่เกมนี้นะครับ แต่เราก็ต้องไม่พลาดนะผมพลาดทีหนึ่งแน่
โหรอดได้ไงนะ
เงินค่าหัวเรานี่แบบขึ้นนะครับผม
Double damage.
พี่ไอ้มาเดี๋ยวผมปักเสาฮิว
Savage sick.
ปักเลยคิวเดียว
กดดีกว่า มีมานาด้วยเหรอวะเนี่ย
ก็แต่มันรีชานะ ก็ค่อยๆรี
นี่ช้าเหรอวะแป๊บเดียว
ไม่สำหรับสายอินนะ เอทีกับสเต็งน่าจะรีเร็ว
เดี๋ยวเราจะออกมาเป็น BKB นะครับผมเพื่อที่เราจะเน้นชัวร์
ให้มันหวาน
เรา
สัตว์รัสเซียเลยนะครับผมเพราะตอนนี้คนที่มีของนะ
จะ
มันหวานอะไร
มีแค่ผมนะกับสเกลเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดเราเนี่ยพลาดนะหรือสเกลเนี่ยพลาดนะ เกมเนี่ยก็จะโอ้โหบอกไม่อยากคิดภาพนั้นเลยนะเสียจนไม่รู้เสียหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เกมไม่ได้เปรียบนะครับผมเพราะว่าทีมเขาเนี่ยมีเงินค่อนข้างหลายตัวนะครับ แต่เงินเขาเนี่ยค่อนข้างเท่ากันแต่เงินทีมผมเนี่ยก็
จัดชุดใหญ่พี่
โอเค
จะมีผมกับ
เดี๋ยว
สเกลนะที่มีเยอะเป็นพิเศษ
น่าเดี๋ยวน่าจะตาย
เยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าพลาดนะครับรอ
สามแล้วบอกนะไอ้ตัว
สองชุดแล้วพี่เหลือสามแล้วเดี๋ยว
บนระวังนะเพื่อน มันอยู่บนมันอยู่บนถอยมาได้ปะเพื่อนหายหมดเลย กลางก็ไม่โผล่ล่างก็ไม่โผล่อะ อยู่บนแน่นอน ฟาร์มป่าไปก่อนก็ได้ครับ โผล่ล่าง
โอ้นี่ไง
มีวอล์กวะมีวอล์กวะ
อ๋อ
ทุกคนแอบนะวอล์กให้ผมหน่อยวอล์กให้ผมหน่อย ผม combo เสร็จเดี๋ยววิ่งออกมา
อย่าเดินขึ้นอย่าเดินขึ้น
เฮ้ยตรงนั้นมี
วันฟ้า
เดินขึ้นทางนี้ไม่เจอ
เดินเดินแอบแอบเดินแอบแอบ
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห เดินโยกเองหวานโอเค
โอ้โห
ยืนไม่ดีอ่ะโอ้โห โคตรแม่น ขอดูเปอร์เซ็นต์ที่ป้าโดนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เขาบอกว่าเลือดน้อยจะปาโดนง่ายขึ้น
เฮ้ยเราพลาดแล้ว
นี่ไง headshot อีกนัดหนึ่ง
ตีตีตี
ไปอยู่อ่ะ
โอเคเราเข้าแล้วออกเข้าแล้วออก
ไม่น่าแหละ
อย่างนี้
มันเห็ด
ทีมแม่งเล่นยากนะครับผม
เดิน
เหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมีหวานไม่ค่อยมีอะไรด้วยนะที่
ผมวิ่งอยู่อะ
ไม่งั้นเราไม่เข้าแล้วออกอย่างนี้หรอครับผมน่าจะเข้าปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ออกนะฮะ
โซยังไงโซยังไงโซ มี damage ผมมี damage
ปักเสาฮิวอะไรมานานหน่อยดิ
ได้ BKB แล้วเดี๋ยวน่าจะไม่ตายแล้วมั้งรอบนี้
เนี่ยอยู่มานะ พี่นายมาอยู่ใกล้เสา เดี๋ยวค่อยฮิว
หา ซื้อเห็ดให้ผมได้ปะแล้วก็วางไว้อะ ผมมี BKB แล้วไม่น่าตายหรอกเพื่อน
เดี๋ยวกูเดินหาให้เรา
ไม่มีผมไม่มีตังค์ซื้อเห็ดอะดิ
ครับ มึงไม่ขายกิ่งไม้วะกิ่งฟ้า
ขายไปแล้ว มา
ดาร์กอยู่ป่าเราเอ้ยอยู่ป่ามันนะ
เฮ้ย
กลางโดน
ไม่ แม่นติ
ยิงดาร์กยิงดาร์ก
ไอฮิวอยู่ฮิวอยู่
ไอ้น็อต
Champion of Newerth.
เอาดาร์กดิ
หมด
ตัวกูโคตรเข้มเลยเนี่ย
เสาหมด
BB ยังไม่ได้กดเลย เมื่อกี้เราไม่มีจังหวะกดนะครับผมมัน skill ไปหมดแล้วเนี่ยใส่เพื่อนเราเนี่ย
หรือเพิ่งได้ก็ไม่รู้
ของที่ผมจะออกชิ้นต่อไปนะฮะอาจจะออกมาเป็น ท้าผัก นะครับผมท้าผักดีกว่าเพื่อช่วยทีมนะครับช่วยแบบ ช่วยเหลือทีมอะไรแบบนี้นะ
กำลัง
ทีมไม่ตายทีมแบบมี skill นะมันก็ ดีกว่าเราไปออกของ damage นะครับผมออกของ damage แล้วเพื่อนตายนะถ้าเกิดเพื่อนอยู่เนี่ยช่วยกันฆ่าเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะฆ่าคนเดียวถูกไหม
เฮ้ยตี ได้เว้ย
ช่วยมันได้ปะ
โอ้โห เฮ้ยผม
เต็มหน้าเลยวะ
โอ้ฮิวเลือดเต็มอยู่แล้ว อ้าวเฮ้ย โอ้ ผมไม่ได้ดู
ฮิวฮิวฮิวไม่พอ
งงเลย
เป๊บ
ถอยดีกว่าถอย
ไม่มัวแต่ดูเพปจะฮิว
เฮ้ยหรือเอาดีวะ ไหน double เอามาดิ ตรงนี้มีหวานฟ้าใช่ไหม
น่าจะมีแก้
Double damage.
ถอยมาดิเอาเฮ้ยเพื่อนอย่าไปทำแบบนั้นดิขอร้องโอ้กด double ล็อก
วิ่งหนีรีมานากูเฉย ไงได้อยู่แล้ว
ไม่มันแลกอะดิ
แลกรู้ว่าแลกไปแล้ว เอา
เอาตันไม่โดน
ต่อไปดิ
โอเคเมื่อกี้โยนอย่างเดียวนะครับผมตันไม่โดน
เอาตีชาร์จแม่งเลย
รวมกันดิเดี๋ยวเสาให้มีเสามีเสา
รอก่อน ต่อยมาดิเฮ้ย
โอ้โห
ฮิวไว้ฮิวไว้
หิวอยู่อย่าหนีหิวสิ โอ้ย จะตายแล้ว รอดรอด เรียบร้อย
Double tap.
Can't touch this.
โอ้โหได้ regen ด้วยนะครับผม แจ๋วเลย
Regeneration.
นะฮะเราเล่นตัวตามสถานการณ์นะครับผมเอ้าอดอิ่มเหรอวะเกม
The Legion has destroyed a Hellborn tower.
นี้ เอาไม่น่าอดนะเดี๋ยวรอดูก่อน รอบนี้เราก็จะตายยากขึ้นอีกนะครับแล้วก็เพื่อนเราด้วยนะไม่ใช่แค่เราคนเดียว
รอต่อก็ได้นะ บน รอต่อได้
ใครโดน dark รูดเนี่ยผมจะผลักเลยนะฮะ dark ก็จะตามต่อไม่ได้ละ ที่เหลือเราก็แค่ยัด skill นะผมในเมื่อแบบว่าทีมนะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยรอดแล้วนะเขาก็จะ เหมือนมีความกล้านะที่จะสวน
Immortal!
เอาจนได้
Nemesis.
ไอ้มารีมานามา เอฟ
เอาได้ปะ
พี่ไนท์ผมไม่ถึง
Double tap. Immortal!
โอ้ my god
Massacre!
โอเคคอนไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม1,800นะครับ1,800เกือบ1,900เลยนะฮะ โอเคแต่เขาพลาดรู้สึกว่าเขาประมาทไปนะโอเคเกมนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ